สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบองไปสู่ผู้สู่คนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสานมักม่วนครับผมอ้าว <laughs> มือนี้บรรยากาศมืดครึ้มครับ เปลี่ยน location นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ background ด้านหลังเนาะนะฮะอ่ะ ตามชื่อคลิปพี่น้องครับ นั่นก็คือเพลง ลาน้องไปเวียดนามอ่าตามคำขอที่เพิ่นได้ อ่าคอมเมนต์ขอมาหลายรอบแล้ว <laughs> ขออภัยที่ให้รอนานนะครับผมอ่ะทีนี้ มาดูว่ามันเล่นยังไงนะครับ มาเบิงมาเบิงอ่ะที่นี่ตั้งสายพิณขึ้นครับ A minor มีลามีครับ อ่าตั้งสายพิณขึ้นนะ A minor มีลามีนะครับอ่ะที่นี่ มาเบิงเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังก่อนนะครับ ลาน้องไปเวียดนามอ่าเพลงนี้นะครับ ผมเอามาใส่ใน อ่าในลายเซิงบั้งไฟอ่าเอามาเล่นในลายเซิงแล้วก็ลายแห่ก็เล่นเหมือนกันนะครับไปเล่นได้เล่นได้เหมือนกันนะฮะเล่นได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลายเซิงบั้งไฟลายแห่นะครับผสมปนเปกันไปได้หมด <laughs> ไม่ตายตัว <laughs> อ่ะอ่ะทีนี้มาดูนะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ลาน้องไปเวียดนาม ทีนี้ มาดูเดี๋ยวผมจะพาเล่นนะครับผมส่วนโน้ตผมจะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมค่อยไปจดเอานะฮะนี่ผมจะพา เล่นเลยนะครับผมอ่าทีนี้ผมจะอ่านโน้ตให้ฟังนะครับ ท่อนแรกนะครับวรรคแรกนะครับ มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด อ่า ท่องเอานะครับ มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด อ่า ทีนี้เล่นมามามาเล่นดู <laughs> อ่าลิ้นทำไมมันพันกันนะ อ่า อ่ามีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด สองรอบนะครับสองรอบ สำหรับมีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด อีกรอบมีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดอ่าลองดูนะครับ อ่า มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด อ่าเราจะย้ำสองรอบนะครับมีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดอ่า ย้ำสองรอบนะครับย้ำสองรอบนะฮะ เพราะว่าในเพลงก็ย้ำสองสองสองรอบเหมือนกัน <laughs> นะฮะอ่ะ อีกรอบนะฮะอีกรอบนะครับช้าๆนะครับ มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมี เลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด อ่า มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดอ่านะครับ <coughs> อีกรอบนะฮะอีกรอบก่อนจะไปท่อนวรรคที่สองนะ มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด อ่าลองดูครับลองดู มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดนะครับ <coughs> ประมาณนี้ <laughs> สำหรับวรรคแรกนะครับผมทีนี้มาดูวรรคที่สอง เพลงนี้เป็นเพลงง่ายๆนะครับเพลงเพลงง่ายๆ intro ไม่เยอะนะครับแต่มันเอาไปเล่นใส่ในจังหวะเซิ้งจังหวะแห่เนี่ย มันก็เพราะไปอีกแบบนะฮะผมก็ผมก็ชอบเล่นอยู่นะเพลงนี้ อ่ะต่อท่อนที่สองวรรคที่สองนะครับ อ่า โน้ตนะครับ เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเล อ่าต้องทวนหน่อยเพราะเล่นช้าๆมันจะหลงหลงงงง <laughs> อ่า เลเลลาโดเลลาโดเลลาโดเล เลทีเลเลเลทีเลที อ่าเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาอ่า <coughs> ช้าๆอีกรอบครับ เลลาโดเลลาโดเลลาโลเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาอ่า เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาอ่านะครับ <coughs> อีกรอบนะครับ เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลา เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาอ่า เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาอ่า <coughs> ได้นะครับ ก็คงได้อยู่หรอกเพราะว่า มันมีโน้ตอยู่ใต้คอมเมนต์ <laughs> จำแค่ทำนองนะครับ เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลา <coughs> อ่ะลองดูนะครับ อีกรอบนะ เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลา อ่าทีนี้ <coughs> เอามารวมกัน เราก็จะเป็น มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลเลทีละทีละซอนมีซอนลาเลเลทีเลทีละซอนมีซอนลาอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาเนี่ยตรงนี้ก็ แล้วแต่ไหวพริบเราว่าเราจะใส่โน้ตเข้าไปยังไงให้มันไพเราะสนอหูอ่าประมาณนั้น <coughs> นะฮะ ก็ลองดูนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีมีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลา มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด มีเลโดลาโดเลมีซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลโด เลลาโดเลลาโดเลลาโดเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลาเลเลเลทีเลทีลาซอนมีซอนลา นะ <coughs> ก็แล้วแต่เราจะเอาไปเล่นใส่ที่ไหนยังไงแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ความมักของไผของมัน <laughs> นะครับผมเอ้า จบลงไปนะครับผมสำหรับ ลาน้องไปเวียดนามเนาะ กับประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากนะสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมลาน้องไปเวียดนามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่แนะนำเข้ามาด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ผมพาเล่นเพลงอะไรอ่าอยากให้ผมพาเล่นเพลงหยังกะคอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องฝนลงเม็ดเหรอครับ <laughs> เอาฝากไว้กันแล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะสำหรับ ผู้ที่ยังไม่กด ติดตามนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับผม ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับ ลูกอีสานมักม่วนแฟนเพจทาง Facebook นะครับลูกอีสานมักม่วนแฟนเพจนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็มีผู้ติดตามแค่ร้อยกว่าคนเองนะครับผมแต่ผมก็ทำมานานแล้วแหละนะครับตอนนี้ฝนมาแล้วพี่น้องครับฝนมาแล้วครับฝนมาแล้วไปแล้วครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ